หลินชวน คุณตะโกนอะไรอยู่ ฉันกับเจ้าจุนไปห้องกันแล้วจะเป็นยังไง คุณกับฉันแค่เพื่อนกัน คุณคงจะยุ่งเกินไปแล้วนะ
张
จางเหยียน คุณพูดถูกแล้ว เราแค่เพื่อนกัน ฉันไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องของคุณ ต่อไป
以后
ฉันจะคิดถึงคุณอีกนิดหน่อย
我再对你有一点念想，
ฉันคือผู้ประจบประแจง หลินชวน ฉันจะรอคุณพรุ่งนี้เช้า อีกครั้งที่วิ่งไปวิ่งมา มาส่งอาหารเช้าให้ฉัน ฉันหลินชวนสาบาน ถึงจะโสดทั้งชีวิต ก็จะไม่เป็นผู้ประจบประแจงอีกแล้ว ระบบผู้ประจบประแจงที่แข็งแกร่งที่สุดเริ่มทำงาน
最强舔狗系统启动，恭喜宿主获得总额一千万亿舔狗金，第一笔
ขอแสดงความยินดีเจ้าของระบบ ได้รับยอดรวม หมื่นล้านทองคำผู้ประจบประแจง จำนวนเงินที่จ่ายครั้งแรกหนึ่งล้าน
金额一百万。
เงินเข้าบัญชีธนาคารหนึ่งล้าน
银行卡到账一百万。
我去，
ระบบ
系统。
ระบบประกาศภารกิจหลัก
系统发布主线任务，主线任务一：
ภารกิจหลักที่หนึ่ง ภายในหนึ่งวัน
一天之内花完第一笔舔狗金，
ใช้จ่ายทองคำผู้ประจบประแจงครั้งแรกให้หมด ได้รับสาวสวยคะแนนแปดขึ้นไป
获得八分以上美女三十点好感度提升。
เพิ่มคะแนนความชอบสามสิบคะแนน ระบบโง่ ฉันมีเงินแล้วยังไปประจบผู้หญิงอีก
还骗女人，
หนึ่งล้านนี้ฉันจะใช้เอง
老子自己花。
มาส่งชุดให้ฉัน คุณผู้ชาย นี่คือรุ่นล่าสุด ชุดอาม่านี่ อย่างน้อยห้าหมื่นหยวน ใช้บัตร ดี ความชอบของเย่ไม่เสื่องเพิ่มขึ้นห้า
叶媚生好感度加五，恭喜宿主
ยินดีด้วยเจ้าของ ได้อันดับหนึ่ง
获得第一位八分美女好感，请宿主再接再厉，尽早完成任务，获得。
ความชอบของสาวสวยแปดส่วน ขอให้เจ้าของพยายามต่อไป ทำภารกิจให้เสร็จโดยเร็ว ได้โอกาสในการจับรางวัล ปลดล็อกเงินผู้ประจบประแจงหนึ่งล้านล้าน อะไร
我去，
นี่เย่ไม่เสริง
不是我们江
ไม่ใช่ดอกไม้ประจำสาขาออกแบบของมหาวิทยาลัยเจียงไฮ้เราเหรอ
学设计系系
เป็นดอกไม้ประจำสาขาออกแบบเหรอ ทำไมถึงเพิ่มความชอบขึ้นมาอย่างกระทันหัน หรือว่า
啊，
ฉันเข้าใจแล้ว เธอเห็นฉันใช้เงินฟุ่มเฟือย
他是看到我豪掷千金，所以好感上升。
เลยทำให้ความชอบเพิ่มขึ้น
哈哈，给自己花钱也能完成任务啊！
ใช้เงินให้ตัวเอง ก็สามารถทำภารกิจได้เหมือนกัน ที่แท้เงินคือให้ผู้หญิงดู
原来钱是给女人看的，不是给女人花。
ไม่ใช่ให้ผู้หญิงใช้ ระบบฉันเข้าใจแล้ว
系统，我悟了。
พนักงานเสิร์ฟ
服务员，我身上这个价位的衣服，
เสื้อผ้าราคาแบบนี้ที่ฉันใส่อยู่ ขออีกสิบชุด
再给我来十套。
ได้เลย ความชอบของเย่ไม่เสื่องเพิ่มขึ้นห้า
叶媚生好感度加五，检测到对象好感度已经脱离负数，
ตรวจพบเป้าหมาย ความชอบได้ออกจากตัวเลขติดลบแล้ว เปิดการแจ้งเตือนความชอบ
开启好感度提示。零到三十普通朋友，三十到六十恋人未满，
ศูนย์ถึงสามสิบเพื่อนธรรมดา สามสิบถึงหกสิบยังไม่ถึงขั้นแฟน
六十到八十恋人，打桩几率百分之十，
หกสิบถึงแปดสิบแฟน โอกาสในการทำคะแนนสิบเปอร์เซ็นต์
八十到九十
แปดสิบถึงเก้าสิบรักร้อนแรง
热恋，
อัตราการทำการตอกเสา
打桩几率百分之三十到五十，九十以上未解锁。
ร้อยละสามสิบถึงห้าสิบเกินเก้าสิบยังไม่ปลดล็อก ความชอบเก้าสิบ
九十好感度
ก็มีโอกาสครึ่งหนึ่งที่จะตอกเสาเหรอ
就有一半。
คุณครับ บัตรของท่าน เสื้อผ้าได้ถูกจัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว วางไว้ที่เคาน์เตอร์แล้ว ที่โรงเรียนไม่ใช่พูดว่าหลินชวนเป็นคนที่อ่อนไหวและขี้อาย น้องน่ารักเป็นผู้ประจบประแจงเหรอทำไมถึงเห็นฉัน ยังดูนิ่งสงบขนาดนี้ หลินชวนรุ่นน้อง คุณมาที่นี่เพื่อช้อปปิ้งใหญ่เหรอ
叶媚生好感度加三。
ความชอบของเย่ไม่เซิงเพิ่มขึ้นสาม
学姐过奖了，
รุ่นพี่ชมเกินไปแล้ว
我就是随便看看鞋子、手表什么。
ฉันแค่ดูเล่นๆรองเท้านาฬิกาและอื่นๆ
学姐有没有什么建议？
รุ่นพี่มีข้อเสนอแนะอะไรไหม
哎呀，
ถ้าอย่างนั้นคุณถามคนที่ถูกต้องแล้ว
这你可就问对人了。这时尚方面吧，我的确有点研究，
เรื่องแฟชั่นนี่นะ ฉันมีความรู้เกี่ยวกับมันบ้าง แค่ไม่รู้ว่า
就是不知道你预算多少。
งบประมาณของคุณเท่าไหร่
五十万左右吧。
ประมาณห้าสิบล้านนะ คุณจุน
俊哥，
กระเป๋าเรวิรุ่นนี้สวยจริงๆซื้อให้ฉันหน่อยได้ไหม
这款L V 包包真好看，你买给我吧。
เหยียนเหยียน
妍妍，我最近花的钱太多了，
ฉันใช้จ่ายเงินมากเกินไปในช่วงนี้ พ่อก็จำกัดการใช้จ่ายของฉันด้วย
老爸也在限制我的消费，今天就先不买了，
วันนี้ขอไม่ซื้อก่อน รอให้การจำกัดถูกยกเลิก
等限制解除，我一定给你买，
ฉันจะซื้อให้คุณแน่นอน
好不好？
ดีไหม ลินชวน
林川，
ฉันยังไม่ได้
我不是已经跟你说清楚了，
บอกเธอให้ชัดเจนแล้ว เธอหันหลังมาตามฉันถือว่าอะไร
你回头跟踪我算什么？
ใครให้หน้าเธอ
谁给脸啊？我会跟踪你，
ฉันจะตามเธอ
学姐。
รุ่นพี่ ถ้าเธอมีงบห้าสิบบอ
那个你预算五十万的话，
ฉันแนะนำให้เธอซื้ออันนี้
我推荐你买这块劳力士手表。
นาฬิกาโรเล็ก พนักงานเสิร์ฟ ห่อให้ด้วย
哎，
ซานซานเหยียนเหยียน
他
เขาก็คือเธอที่เคย
就是你之前跟我说过的
บอกฉันมาก่อน
那个舔狗，
ผู้ประจบประแจงนั่นแหละ ฉันพบว่าเธอหน้าขำดีนะ
我发现你还挺逗的。
可不是嘛，
ใช่ไหมล่ะ
林川，
ลินชวน เสียฉันไป
失去我对你打击这么大吗？都失心疯了！
กระทบเธอขนาดนี้เลยเหรอ บ้ากันหมดแล้ว นั่นคือนาฬิกาห้าสิบหมื่น
那可是五十万的表，你以为？
เธอคิดว่าเธอ การชำระเงินสำเร็จ บัตรของท่าน คิดว่าอะไร คิดว่าอะไร เป็นไปไม่ได้ เธอทั้งตัว
你全身上下透露着一股
แสดงถึงความน่ารัก
滋味儿，
เต็มไปด้วยของตลาดนัด เธอ เธอมีห้าสิบหมื่นมาจากไหน
哪来的五十万？
เดี๋ยวก่อน
等等，
ทั้งหมดเป็นแบรนด์ดัง
都是名牌。
叶美生好感度加八。
คะแนนของเยี่ยนไม่เสื่อมเพิ่มขึ้นแปด เกี่ยวอะไรกับเธอ รุ่นพี่
听说街边新开了一家理容理发店，我正好要去理发，
ได้ยินมาว่าข้างถนน มีร้านตัดผมและเสริมสวยเปิดใหม่ ฉันกำลังจะไปตัดผมพอดี รุ่นพี่จะไปเสริมสวยไหม
学姐要不要去美个容？
可以吗？
ได้ไหม วันนี้รุ่นพี่ช่วยฉันแต่งตัว
今天学姐帮我穿搭，为了表示感谢，美容费啊，
เพื่อแสดงความขอบคุณ ค่าทำสวยอะไรแบบนั้น
我请了。
ฉันได้เชิญแล้ว ฉันรู้ว่าคุณมีเงินมากมาย
我知道你财大气粗，
งั้นรุ่นพี่ก็จะไม่เกรงใจคุณแล้ว รุ่นพี่
学姐，你说什么呢？
คุณพูดอะไรนะ เขามีเงินมากมาย
他财大气粗，
จริงหรือเปล่า
真的假的？
ดูเหมือนว่าน้องสาวคนนี้ ไม่รู้เลยว่าหลินชวนรวยแค่ไหน รุ่นน้อง
学弟，
เราไปกันเถอะ น่าสนใจนะ
有点意思，
นี่มันตั้งใจ
这是故意在张面前给我张脸。
ทำให้ฉันมีหน้าตาในสายตาจางเหยียน ผู้หญิงที่ฉลาด
聪明的女人。
นี่มันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าหลินชวน เป็นคนรวยจริงๆ ไม่ได้ คุณจุน
我们去问问清楚。
เราไปถามให้ชัดเจนกันเถอะ ความชอบของจางเหยียนเพิ่มขึ้นห้าความชอบในปัจจุบันเก้า รุ่นพี่อาหารเช้าของคุณ เสร็จแล้วคุณไปเถอะ รุ่นพี่ใช้ร่มของฉันเถอะ มาดื่มชาขิงหน่อยระวังร้อนนะ จางเหยียนฉันประจบคุณมาสามปีความชอบของคุณมีแค่สีที่น่าสงสารตอนนี้ฉันไม่สนใจ แต่ความชอบของคุณกลับเพิ่มขึ้นห้าในทันทีหลินชวนรอฉันด้วย จางเหยียนจางเหยียน คุณมันต่ำต้อยแค่ไหนกันแน่ จางเหยียนจางเหยียน คุณมันต่ำต้อยแค่ไหนกันแน่ หลินชวนรอฉันด้วย พี่จุนฉันก็อยากทำความงาม ดีเลยพอดีฉันทำบัตรสมาชิกที่นี่แล้วทำแพ็กเกจสมาชิกหนึ่งชุด หลินชวนที่นี่เป็นระบบสมาชิกนะ ราคาแพ็กเกจสมาชิกคือ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ขอแบบ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย แพ็กเกจ วี ไอ พี สุดยอด รอสักครู่ การชำระเงินสำเร็จ คุณครับแพ็กเกจ วี ไอ พี สุดยอดของคุณได้เตรียมไว้ให้คุณแล้ว รุ่นพี่เราขึ้นไปกันเถอะรุ่นน้อง นี่ไม่ค่อยดีนะ นี่คือแพ็กเกจ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย ฉันไม่กล้าคิดเลย ไม่เป็นไรฉันคนนี้นะไม่มีข้อดีอะไรก็แค่รู้คุณและตอบแทนใครช่วยฉันทุกอย่างฉันจดจำไว้ในใจ น้ำหยดหนึ่งต้องตอบแทนด้วยน้ำพุ ความรู้สึกดีต่อเย่ไม่เซิงเพิ่มขึ้นห้า มีอะไรน่าทึ่งเหรอพี่จุนฉันก็อยากทำแพ็กเกจ วี ไอ พี สุดยอดเหยียนเหยียน ฉันไม่ได้บอกไปแล้วเหรอพ่อฉันได้จำกัดการใช้จ่ายของฉันแล้วโอเคดีมาก ทำแพ็กเกจสมาชิกหนึ่งชุด แล้วทำไมหลินชวนถึงทำได้ล่ะเจ้าจุนคุณยังไม่ดีไปกว่าหลินชวนเหรอเชื่อฟัง ความหมายของฉันคือแค่ค่าตัวของเขาฉันจะไม่เสียหน้าถ้าเปรียบเทียบกับเขาเหรอแปลกจังทำไมฉันรู้สึกไม่สบายใจแบบนี้เมื่อก่อนหลินชวนแต่เขาก็เชื่อฟังฉันทุกอย่างฉันต้องการอะไรก็ได้อย่างนั้น โอเคไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน หลินชวนทำไมถึงหล่อขนาดนี้ คะแนนของเย่ไม่เซิงเพิ่มสิบ คะแนนของจางเหยียนเพิ่มสิบ จริงอย่างที่คิด
果然啊，与其当舔狗服务他人，不如自尊自强提升自己，
ดีกว่าที่จะเป็นผู้ประจบประแจงให้คนอื่น ควรมีศักดิ์ศรีและพัฒนาตนเองดีกว่า ให้สาวๆทั้งหลายมาจีบเรา
让各路美女。
หลินชวนรุ่นน้อง
林川学弟，
ทำไมฉันถึงไม่เคยสังเกตมาก่อน
我以前怎么没发现？
คุณหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
这么帅！
รุ่นพี่ชมเกินไปแล้ว
学姐过奖。
เวลาก็ไม่ได้น้อยแล้ว
时间
ได้ยินมาว่างานเลี้ยงของครอบครัวเฉียนเฉา
听说钱朝家那家海鲜不错，
ร้านอาหารทะเลนั้นดีมาก เราไปที่นั่นกินข้าวเย็นกันเถอะ
我们去那吃晚餐。
งานเลี้ยงของครอบครัวเฉียนเฉา
钱朝家宴，
ราคาต่อคนก็เกือบสองหมื่นเลยนะ
那单人得小两万呢。
ไม่อย่างนั้น
要不我们还是换个地方吧，
เราเปลี่ยนที่กันเถอะ การทำความงามนี้คุณจ่ายหมดแล้ว
这美容你都请了，
กินข้าว
吃饭
ให้ฉันเลี้ยงเอง
来请。
ก็ร้านนั้นแหละหรือให้ฉันเลี้ยงเองดีกว่า
就那家吧，还是我请。
นั่น
那
งั้นก็ได้ความรู้สึกดีต่อเย่ไม่เซิงเพิ่มขึ้นห้า
那好吧。叶媚生好感度加五。
เจ้าจุน
俊哥，
ฉันก็อยากกินอาหารจากร้านการเช้าเหมือนกัน
我也要吃钱朝家宴。
น่ารักจังเลย
臭婊子，
เงินของฉันไม่ได้มาง่ายๆนะแค่เล่นๆกับเธอ
我的钱是大风刮来的，跟你玩嘛，
ยังคิดว่าฉันเป็นตู้
还把我当成提款机了。
เอที เอ็มอีกเหรอ เหยียนเหยียน
妍妍，
คนแบบเขานี่นะ
他这种人啊，就是打肿脸充胖子，
แค่ทำตัวให้ดูดีเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับเขาหรอก
没必要跟他较真啊。
ตอนนี้ก็ไม่ดึกแล้ว
这天色也不早了，
ไปโรงหนังส่วนตัวกันเถอะเจ้าจุน
去私人吧。
俊哥，
วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยหน่อย
我今天有点累，
ไม่อยากดูหนังแล้ว
不想看电影了，
อยากกลับไปโรงเรียน
想回学校。
กลับโรงเรียน
回学校？
เธอหมายความว่าอะไร
不是你几个意思啊？啊！
เธอออกมาทำให้ฉันใช้เงิน
你出来花了我一整天的钱，你现在居然告诉我你要回学校吗？
เงินทั้งวัน ตอนนี้เธอยังบอกฉันอีกเหรอเธอจะกลับไปโรงเรียนไหม ไม่ใช่เจ้าจุนเธอ
不是俊哥，
เธอหมายความว่าอะไร
你什么意思？
เธอชวนฉันออกมา
你约我出来就是为了做那种事吗？
แค่เพื่อทำเรื่องแบบนั้นเหรอ ได้
行，
ได้ได้ เธอสูงส่ง
行行行，你清高，
กลับไปเองเถอะ
自己回去。
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้
怎么会这样呀？
ฉันแค่พูดประโยคเดียวเอง
只是说了一句话呀。
เมื่อก่อนหลินชวน
以前林川总是会包容我的。
มักจะเข้าใจฉันเสมอ หลินรุ่นน้อง
林学弟，
วันนี้ฉันสนุกมาก
今天玩的很开心，
ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ
谢谢你招待。
ไม่เป็นไรเออ
不客气。
哎，对了，我还没有你微信呢，
ฉันยังไม่มีวิชัยของคุณเลย จะไม่ให้ เพิ่มอีกคน
要不加一个？
โอเค
好嘞。
นี่ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกของฉัน
这好像是我第一次
ที่ถูกผู้หญิงในฝันเพิ่มวีแชท
主动给女生加微信嘛。
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
那我先走了，
บ๊ายบาย
拜拜。
ยังขาดอีกไม่กี่หมื่น
还差那么几万了，
ซื้อของที่อยากได้ให้ตัวเองเถอะ
想买的吗？
ลินชวน ลินชวน
林川，
ทำไมคุณยังไม่ไปอีก
你怎么还没走？
คุณโกรธฉันอยู่หรือเปล่า
你是在生我的气吗？
วันนี้คุณไปกับ
你今天怎么会和叶梅生一起逛街？
เย่ไม่เซิงไปช้อปปิ้งด้วยกันได้ยังไง พวกคุณมีความสัมพันธ์แบบไหน
你们什么关系？
มันไม่ใช่เรื่องของคุณ
关你屁事！
หลินชวนคุณเปลี่ยนไปแล้ว
林川，你变了，你以前不是这个样子的。
คุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
我是变了，
มีความคิดมากขึ้นแล้ว
长脑子了。
ฉันรู้
我知道你生日我没去陪你，却陪了赵俊，伤了你的心。
วันเกิดคุณฉันไม่ได้ไปอยู่ด้วย แต่ไปอยู่กับเจ้าจุน ทำให้คุณเสียใจแต่คุณชัดเจนว่ามีเงินมากมายแต่กลับปิดบังฉันตลอด
可你明明这么有钱，却一直瞒着我，不也够太过分吗？
ไม่ใช่ว่าทำเกินไปหน่อยเหรอ คุณรู้ไหม
你知不知道，我今天为了你都拒绝赵俊去私人影院的喝酒。
วันนี้ฉันเพื่อคุณ ปฏิเสธเจ้าจุน ที่ขอไปโรงหนังส่วนตัว แน่ใจว่าไม่ใช่เพราะ
确定不是因为他让你受了气，
เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี คุณถึงปฏิเสธเขา
你才拒绝他的？
ลินชวน
林川，
ลินซิน คุณอย่าคิดแบบนี้เกี่ยวกับฉันได้ไหม
不要这样想我好不好？
เราทั้งคู่ถอยกันคนละก้าว
我们都各自退一步，互相原谅对方，好如初不好吗？
ให้อภัยซึ่งกันและกัน การกลับมาคืนดีเหมือนเดิมไม่ดีเหรอ แค่เพียงคุณ
只要你还像原来一样对我好，
ยังคงดีต่อฉันเหมือนเดิม ฉันจะพิจารณาอย่างดี
我会好好考虑当你女朋友的。
เป็นแฟนของคุณ ให้อภัยซึ่งกันและกัน ฉันทำอะไร
做了什么还要得到你的原谅？
ยังต้องการการให้อภัยจากคุณ ฉันซื้อของขวัญให้คุณมากมาย
我给你买了那么多礼物，你啥都没买，
คุณไม่ได้ซื้ออะไรเลย ทำไม
怎么
คุณไม่รังเกียจฉันเหรอ
你不嫌弃我会被感恩戴德？
ฉันก็ต้องซาบซึ้งและขอบคุณแล้ว ทำไมถึงชอบคนรวยและรังเกียจคนจน
怎么嫌贫爱富到了你嘴里，
พอถึงปากคุณ กลับกลายเป็น
居然可以变得如此清新脱俗？
สดชื่นและแตกต่างอย่างนี้เลยเหรอ ลินชวน
林川，
ฉันรู้ว่าคุณยังมีฉันในใจ
我知道你心里还有我，
คุณซื้ออันนี้ให้ฉัน
你给我买这个一万三的包包，
กระเป๋าใบหนึ่งหมื่นสาม เราก็คืนดี
我们就和好。
คุณเป็นบ้าเหรอ คุณเพิ่งไปเดทกับผู้ชายคนอื่นเกือบจะไปกับผู้ชายคนอื่น
你刚刚跟别的男人约会，差点跟别的男人去私人影院，
ไปโรงหนังส่วนตัว ผลก็คือในพริบตา
结果转眼
ให้ฉันซื้อกระเป๋าให้คุณ คุณไม่ได้มาซื้อกระเป๋าให้ฉัน
不是来给我买包的，
แล้วคุณมาที่นี่ทำไม
那你来这干什么？
พูดจาไร้สาระ
哇，
แน่นอนว่ามาใช้จ่ายให้ตัวเอง
当然是给自己消费啊！
รุ่นนี้ราคา
这款一万八的，
เก้าหมื่นแปดพันห่อให้ฉันหน่อย อาจจะไปทำสงครามในป่าในอนาคต
以后没准去山里野战。
ใช้สำหรับทำอาหารกลางแจ้ง ครับคุณ
好的，先生。
คุณซื้อกระเป๋าใบเก้าหมื่นแปดพันให้ตัวเอง
你给自己买一万八的包都不肯给我买一万三的，
ยังไม่ยอมซื้อกระเป๋าใบหนึ่งหมื่นสามพันให้ฉันเลย ลินชวน
林川，
คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
知道自己在做什么？
ฉันจะทำอะไร
做什么？
ฉันกลับอยากถาม
我倒要问问你，
คุณจะทำอะไร
你凭什么理所当然的认为
คิดว่ามันถูกต้องตามสามัญสำนึก ฉันก็ต้องซื้อของขวัญให้คุณ
我就得给你买礼物，
และต้องแพงกว่าที่ซื้อให้ตัวเอง
还要比给我自己买的更贵？
แพงกว่า อะไรคือเหตุผล
什么逻辑？
คุณพูดว่าอะไร
你说什么？
ผู้ชายให้ของขวัญผู้หญิง
男人送女人礼物不是天经地义的吗？
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรือ นอนกับผู้ชายคนอื่น
跟别的男人睡找我
มาขอของขวัญจากฉัน คุณช่วยมีความละอายใจบ้างได้ไหม
招要。
คุณ ลินชวน
林川，
คุณกล้าทำแบบนี้กับฉัน
居然这样对我，
ฉันจะไม่สนใจคุณอีกแล้ว
再也不理你了。
แจ้งเตือน
警告：张岩好感度减二，
ความชอบของจางเหยียนลดลงสอง กรุณาเจ้าของโปรแกรมทันที
请宿主立刻调整舔狗思路，
ปรับแนวคิดผู้ประจบประแจง เช่นเตรียมอย่างพิถีพิถันให้สาวสวย
比如给美女精心准备玫瑰生日礼物，在美女楼下铺设玫瑰大道。
ของขวัญวันเกิดมีค่า ที่ด้านล่างของสาวสวย ปูทางกุหลาบ คุณผู้ชาย ผู้หญิงแบบนี้ ไม่คุ้มค่าที่คุณจะเสียใจ นั่นไม่ใช่ ฉันก็ได้พูดแบบนี้กับเธอแล้ว ความชอบก็ลดลงแค่สองเท่านั้น การบูชาเงินแบบนี้ บูชาไปถึงกระดูกเลย ซื้อ เอาแล้ว ซื้อ ซื้อขาว ซื้อ เอาแล้ว สบายมาก
太爽了！
ซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อ iPad ที่แท้ใช้เงินกับตัวเอง
电脑买手机买，把钱花在自己身上是这么爽的事情，
มันเป็นเรื่องที่น่าพอใจขนาดนี้ จริงๆแล้วมันไม่เบื่อเลย
真是百试不腻呀！
ผู้ประจบประแจงใช้เงินล้านหมดแล้ว
百万舔狗金花费完毕，恭喜宿主
ขอแสดงความยินดีเจ้าของระบบ ทำภารกิจหลักเสร็จแล้ว
完成主线任务一，获得十万元加一次抽奖机会。
ได้รับเงินหนึ่งแสนบาท เพิ่มโอกาสในการจับฉลากอีกหนึ่งครั้ง จะเริ่มจับฉลากทันทีไหม
系统立刻开始抽奖。
ระบบ
系统
เริ่มจับฉลาก
开始抽奖。
ของวิเศษมากมายขนาดนี้ แค่ได้ยินชื่อก็ดูไม่ธรรมดาแล้ว
属性点可用于提升自身属性，
คะแนนคุณสมบัติสามารถใช้เพื่อเพิ่มคุณสมบัติของตัวเองเพียงแค่คะแนนคุณสมบัติมากพอ
只要属性点够多，宿主将可以超越人类极限。
เจ้าของระบบจะสามารถเกินขีดจำกัดของมนุษย์ เริ่มจากคะแนนสุขภาพ สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุด สบายดี ฉันทำงานหนักมานาน หลังที่ไม่ล้าก็ไม่เจ็บอีกแล้ว ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แทบจะรู้สึกเหมือนบินได้เลย ถ้าพูดแบบนี้ เพียงแค่ฉันไม่หยุดทำภารกิจและจับฉลาก ฉันจะไม่มีโอกาสเป็นซูเปอร์แมนเหรอ ขอแสดงความยินดีเจ้าของระบบ
恭喜宿主获得第二笔人头金一千万，请宿主在三天之内花完这笔人头金，
ได้รับเงินผู้ประจบประแจงครั้งที่สอง สิบล้าน ขอให้เจ้าของระบบใช้เงินนี้ภายในสามวัน ใช้เงินผู้ประจบประแจงนี้ให้หมด และได้รับคะแนนความชอบจากสาวสวยเกินแปดคะแนน
并获得八分以上美女的五十点好感度提升。
เพิ่มคะแนนความชอบห้าสิบคะแนน ความยากเพิ่มขึ้นแล้ว มาถึงแล้ว สองราตรีสวัสดิ์ จับสาวสวยคนเดียว
美女说
ดูเหมือนจะช้าไปหน่อย
太慢了。哎呀，
ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเลว ฉันแค่ต้องการให้
给美女
สาวสวยมีบ้าน
个家。
ลินชวน ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง คุณต้องขอโทษเรื่องวันนี้ ขอโทษ ฉันสามารถให้อภัยคุณได้ ระบบต้องการความชอบจากสาวสวยที่คะแนนเกินแปดที่สามารถถึงระดับนี้ได้
水平的
มีเพียงห้าสาวสวยประจำคณะของโรงเรียน จางเหยียนถูกคัดออก ความชอบของเย่ไม่เซินสูงขึ้นแล้ว ขึ้นไปอีกนิดก็ยากที่จะทำคะแนน เหลืออีกสามคน
剩下三个嘛，
ก็คือคุณแล้ว สาวสวยประจำคณะการเงิน เทพธิดาน้ำแข็งชินปิงชิง
秦冰清。
หลินจู
早餐呢？
เหยียนเหยียน เกิดอะไรขึ้น หลินชวนคนนั้น ดันบล็อกฉันซะงั้น ก็แค่มีเงินไม่กี่บาทนี่นา มีอะไรน่าทึ่งนักหนา อะไรนะ เขามีเงินแล้วเหรอ เหยียนเหยียน คุณไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม คุณหมายถึง การใช้จ่ายของหลินชวนเมื่อวานทั้งวัน อย่างน้อยก็หลายแสน เสื้อผ้าอาม่านี่ จักรยานไทย นาฬิกาโรเล็ก
手表，
กระเป๋ากุชชี่ ทั้งหมดนี้ฉันเห็นด้วยตาตัวเอง ที่แท้จริง ผู้ชายคนนี้เคยบอกว่าเขาเป็นเด็กยากจนที่มาจากชนบท ล้วนแต่หลอกฉัน เขานั่นแหละ แค่ไม่อยากใช้เงินกับฉันเท่านั้น ผู้ชายเลวจริงๆ เหยียนเหยียน ถ้าเขามีเงินจริงๆ จะประหยัดอาหารได้อย่างไรในสามปี ฉันสงสัย เขาเพิ่งจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ได้เงินก้อนโตอย่างกระทันหัน สิน ฉันก็พูดแล้ว ถ้าเขาใช้จ่ายแบบนี้ ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย จะไม่เร็วไปหน่อยเหรอ กลับมาเป็นคนจนอีกครั้ง อาจจะแค่สมองร้อนเฉยๆ ไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ ก็ต้องแสดงให้เห็นต่อหน้าคุณ เหยียนเหยียน หลินชวนตอนนี้ ก็เหมือนกับเป็นคนรวยใหม่ ที่มีพื้นฐานมั่นคง ลูกชายคนรวยเจ้าจุน ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ คุณอย่าเข้าใจผิดนะ ฉันจะไม่ทำตัวโง่ แต่ เงินก้อนโตที่หลินชวนได้มา ฉันก็จะไม่ปล่อยไป ถูกต้อง รางวัลจากความสำเร็จจะเป็นอย่างไร ก็ต้องมีส่วนของคุณด้วย
嗯，
แต่
不过
เขาได้บล็อกคุณแล้ว
你拉黑了。
เขาแค่เล่นเกมจิตวิทยาเท่านั้น เขาเคยพูดไว้ เขาชีวิตนี้จะชอบแค่ฉันคนเดียว เขาจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก จริงๆแล้วเขาจะไม่ตัดสัมพันธ์กับฉัน รอเถอะ ช้าสุดก็คืนนี้ เขาจะถือดอกกุหลาบมาอย่างดี คุกเข่าที่ด้านล่างหอพัก วัน ขอให้ฉันให้อภัย เต้น ตามที่คุณต้องการ มาเซราติสีฟ้าคันนี้ เป็นตัวเลือกแรกของคุณแน่นอน แต่แพงเกินไปนะ มากกว่าแปดแสน อย่าเลยนะบิงชิง คุณก็เห็นว่าเราทั้งคู่เป็นตัวแทนของห้าดอกไม้ใหญ่ ลดราคาให้ฉันอีกหน่อยเถอะ ที่รัก มีแขกมาแล้ว เดี๋ยวก่อน คือเขา คุณรู้จักเขาไหม ใครไม่รู้จักล่ะ คนที่ตามจางเหยียนมาสามปี ผู้ประจบประแจงที่มีความรักลึกซึ้ง ทั้งจนและโง่ เขาจะกล้าได้อย่างไร มาที่โชว์รูม ซี เอส ของคุณ เจ้านาย คันนี้สามารถขับออกไปได้ทันทีไหม เจ้านาย คันนี้สามารถขับออกไปได้ทันทีไหม บิงชิงคุณดูสิ คนนี้ยังทำตัวเป็น เขาคงไม่มาหาคุณเพื่อจีบหรอกนะ ลินชวน ฉันได้ยินเรื่องของเธอมาโดยประมาณ การอกหักไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือไม่สามารถผ่านมันไปได้ ส่งผลกระทบต่อชีวิตปกติ ผู้หญิงคนนี้ เธอมีเจตนาดีที่จะให้คำแนะนำฉันหรือเปล่า กลับดูใจดีมาก ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของเธอ ฉันจะถามอีกครั้ง คันนี้ขับออกไปได้ไหม โอเคหลินชวน เธอเป็นยังไงบ้าง ทั้งโรงเรียนรู้กันหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นเศรษฐีที่นี่ และบ้านฉันก็มีบิงชิง ก็ไม่หลงกลกับเรื่องนี้ เธอคือ ดอกไม้ประจำภาควิชาการเต้น พี่หลิงมู ไม่คิดเลยนะ ยังมีผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิด ฉันเห็นพี่เมื่อกี้ มองรถมาเชลตี้อยู่ตลอด
林川，
ลินชวน
你不会是想说，
เธอคงไม่ได้หมายถึงว่า เธออยากจะซื้อรถคันนั้น
你现在把那车买下来送给我吧？
มามอบให้ฉันใช่ไหม ลินชวน
林川，
วิธีนี้ในการจีบผู้หญิงมันแพงเกินไป
这招泡妞太费劲了。
เธอยังไม่มีสิทธิ์ใช้ พี่เข้าใจผิดแล้ว ฉันหมายถึงรถมาเชลลาตี้คันนี้ ดูเหมือนจะเป็นรุ่นเก่าของปีที่แล้ว ประสิทธิภาพก็แค่ธรรมดา ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ แบบนี้ ฉันจะซื้อรุ่นล่าสุด มาเซราติ ถ้าวันไหนเจอพี่สาว ฉันอาจจะใจดี ให้เธอนั่งรถฟรี
林川，
ลินชวน เธอหมายความว่าไง
你什么意思？
เยาะเย้ยฉัน
哎，
พี่สาวคิดมากไป ดีดีดี
好好好，
น้องน่ารักยังแกล้งอยู่
穷屌丝还装上了，我倒是要看看
ฉันจะดูให้ได้ เธอซื้อได้จริงเหรอ
你是不是真买得起。
ถ้าฉันทำได้จริง
如果我真的能买下这辆车，
ซื้อรถคันนี้ได้ พี่สาวจะให้ตัวเองเป็นของฉันเหรอ
难道学姐要以身相许？
เธอยังอยากให้ฉันเป็นของเธออีกเหรอ เธอ ดีนะ
好啊，
ถ้าเธอซื้อได้จริงฉันจะ
如果你真买得起，我就
ฉันจะแต่งงานกับเพื่อนสาวให้เธอ
我就把我闺蜜嫁给你。
วูวูเธอพูดอะไรอยู่
呜，你说什么呢？
ตกลงตามที่พูด สแกนบัตร
刷，
สแกน
我就不信了，他还真买得起这种。
ฉันไม่เชื่อหรอก เขาซื้อรถแบบนี้ได้จริงเหรอ ดูสิว่าเธอจะทำตัวแย่ยังไง การชำระเงินสำเร็จ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้
嗯，林学姐，
หลิงพี่สาว พูดแล้วต้องทำ
说话算话。
รุ่นน้อง
学弟，
วูน้อยแค่พูดเล่น
小五就是随便说说，
อย่าทำให้เธอลำบาก
你别为难。
ไม่ได้ ฉันไม่สามารถทำให้ปิงชิงเดือดร้อนได้
我做你女朋友。
ฉันจะเป็นแฟนเธอ ความชอบของหลิงวูเพิ่มขึ้นสิบห้า เธอนี่อยากได้ทั้งกินทั้งเอาเลยนะ
你这是想连吃带拿呀？
ไอ้สารเลว ไม่อย่างนั้น
要不
เปลี่ยนเป็นพี่สาวชินดีกว่า
还是换秦学姐吧。
คุณ โอเคเสี่ยวอู
好了，小五，
คุณเลี้ยงหลินซือที่กินข้าว
你请林学弟吃个饭，道个歉，这件事情就接过去吧。
ขอโทษสักหน่อย เรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านไปเถอะ ตกลง
行吧，
แต่วันนี้ฉันมีธุระ
但我今天还有事，
คืนนี้
今晚
ฉันจะขับรถไปรับคุณ
开车去接。
ดูจากหน้าซือเจีย
看在秦学姐的面子上，
ฉันก็จะยอมรับอย่างไม่เต็มใจหน่อยแล้วกัน
我就勉为其难答应吧。
คุณ หลินซือจี้ช่วยเซ็นสัญญาหน่อย รอสักครู่
等一下，
รถคันเมื่อกี้
刚才那辆车我只是临时起意。
ฉันแค่คิดขึ้นมาชั่วขณะ ฉันยังอยากซื้ออีกคัน อะไรนะ ซื้ออีกคัน ไม่ใช่ คุณคิดว่าซื้อผักกาดขาวเหรอ ก็เอาคันนี้แหละ อะไรนะ นี่คือเบนซ์จี
这可是奔驰G 六三，
หกสิบสามนะ ราคาตกแต่งเต็มต้อง
嗯，配落地价三百七十万左右。
ประมาณสามล้านเจ็ดแสน คุณแน่ใจเหรอ แน่ใจ ความชอบของหลิงอูเพิ่มสิบ
林武好感度加十，秦冰清好感度加十五。
ความชอบของชินปิ้งชิงเพิ่มสิบห้า ทำไมคุณถึงเพิ่มความชอบด้วย แปลก
奇怪，为什么我会觉得
ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า ไอ้บ้านี่มันหล่อจัง
混蛋好帅啊？
ข่าวลือมันช่างไร้สาระจริงๆ เร็วที่สุดเมื่อไหร่ถึงจะรับรถได้ ถ้าด่วน
加急的话，正式车牌晚上就能下。
ป้ายทะเบียนอย่างเป็นทางการ คืนนี้ก็สามารถลงได้ เพิ่มวีแชทหน่อยเถอะ
加个微信吧，方便之后联系。
จะได้สะดวกในการติดต่อทีหลัง พระเจ้า
我的天，
บิงชิงไม่เคยเพิ่มเพื่อนผู้ชายในวีแชท
冰清从来没加过男生微信，
นี่คือการใส่ใจจริงๆ
这是真上心了。
แปลกจัง
奇怪，
ทำไมคนนี้ถึงนิ่งขนาดนี้
这家伙怎么这么镇定？
นี่คือวีแชทของบิงชิงนะ
这可是冰清的微信啊，
เขาน่าจะดีใจจนแทบคลั่งเลย
他应该欣喜若狂才对。
ชินเซียนเจีย งั้นเดี๋ยว ช่วยเอารถมาส่งให้ฉันหน่อย ฉันจะชวนเธอไปขับรถเล่นด้วย ดี เมอร์เซเดสเบนซ์ จี หกสิบสาม สวัสดีเย่เซียนเจีย ฉันอยากชวนเธอไปทานข้าว ถือว่าเป็นการขอบคุณเธอ เมื่อวานชวนฉันไปทำความงาม ฉันยังเตรียมให้เธอด้วย เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ด้วยนะ ลินชวน ใช้โอกาสที่ทั้งโรงเรียน ยังไม่มีใครรู้ว่าคุณดีแค่ไหน พี่สาว งั้นฉันจะจัดการเธอก่อนเลย ลินชวน วันนี้เธอไปไหนมา ฉันรอเธอตลอดทั้งวัน ดอกกุหลาบและกระเป๋าของฉันล่ะ รีบเอาออกมาเถอะ ดอกกุหลาบและกระเป๋าอะไร
什么玫瑰包包的，
ฉันฟังไม่ออกว่าเธอพูดอะไร
我听不懂你在搞。
แน่นอนว่ามันคือของขวัญขอโทษ ไม่มีของขวัญ ฉันจะให้อภัยเธอได้ยังไง จางเหยียน เธอเป็นบ้าเหรอ ฉันขอโทษเธอ ไม่อย่างนั้นล่ะ ลินชวน อย่าคิดว่าเหยียนเหยียนของเราไม่เห็น เธอกำลังเล่นอะไรอยู่ เธอก็แค่เล่น ยั่วให้หลงแล้วปล่อยไปใช่ไหม ฉันบอกเธอแล้วนะ ถ้าเธอยังเล่นแบบนี้ต่อไป ถึงตอนนั้น คนเดียวที่เธออาจจะตามจีบได้คือจางเหยียน เขาก็จะไม่สนใจเธอแล้ว ดูสิว่าเธอจะร้องไห้ยังไง เธอพูดสิ หลินชวนคนนี้จริงๆ เป็นผู้ประจบประแจงอันดับหนึ่งในโรงเรียน ถึงกับทำขนาดนี้เพราะผู้หญิงคนหนึ่ง ทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ นั่นก็ไม่ใช่เพราะเขาชอบเธอเหรอ นอกจากจางเหยียนใครจะสนใจเขาล่ะ เขาไม่คว้าโอกาสไว้เหรอ หรือว่าเขาอยากโสดไปตลอดชีวิต ฉันเดาได้แล้วว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้นะจะคุกเข่าขออภัยจางเหยียน
原谅。
หลินจู
林川，
หลินชวน เธอได้ยินไหม
你听见了？
ทุกคนเห็นชัดเจนเลยนะ
大家可都看得明白呢，
เธอยังยืนอยู่ทำไม รีบหน่อย ไม่งั้นฉันจะไม่สนใจเธอจริงๆ มีความเป็นไปได้ไหม
有没有一种可能，我已经彻彻底底对你没有感觉，
ฉันได้หมดใจ ไม่มีความรู้สึกกับเธอแล้ว และ
而且
รอบตัวฉันมีสาวสวยเยอะ
我身边美女啊多的是，
เยอะแยะเลย ฉัน
我
ไม่สนใจเลย เธอนี่มันแปลกจริงๆ
不在乎你歪瓜裂枣。
หลินชวน คุณบ้าไปแล้วหรือ คุณพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง หลินชวน คุณอย่าทำตัวไม่รู้จักอายสิ เราเหยียนเหยียน แต่เธอเป็นดาวโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะ เธอสามารถให้โอกาสคุณในการตามจีบเธอได้ นั่นคือคุณแล้ว หลุมศพบรรพบุรุษคุณคงจะมีควันขึ้นแล้วนะ ทำไม ไม่เชื่อเหรอ เชื่อคุณได้ยังไง คุณไม่ใช่คนชนบทเหรอ เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งใช่ไหม แค่คุณแบบนี้ ยังฝันว่ามีผู้หญิง มาตามจีบคุณก่อนอีก อย่าทำให้พี่เหยียนของคุณขำสิ รีบเอาของขวัญไปขอโทษเธอ ไม่อย่างนั้น พวกเธอ มาแล้ว ลินชวน ขึ้นรถ